สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมก้นลายทีวีนะครับ ต่อให้พวกคุณก้นไม่ลายเราก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำหลักๆเลยคือ สองอย่างหลักๆ อย่างแรกคือสกิน elderflame อย่างที่สองคือเป็นข้อมูลหลักของปืนที่มีสกิน elderflame พร้อมราคาการซื้อขายภายในเกม แล้วก็การซื้อสกิน elderflame นี่เนาะ มาก่อนที่เราจะไปแนะนำกันเลยดีกว่า เรามาดูสกิน elderflame ที่เป็นพวกอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร teaser ใช่ไหม teaser ที่ อ่าทางเพจของ Valorant ไทย Valorant นี่แหละเขาทำไว้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าไป โอเคนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เราก็รู้ได้เลยว่าค่าย Riot Games เนี่ยเขาเป็นเบอร์อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว เพราะว่าในเกม เอฟ พี เอส เรือธงของพวกเขาเนี่ย Valorant เนี่ยก็ได้มีการปล่อยคลิปเนี่ยเป็นคลิป teaser หลักๆเลยเป็นโดยปืนหรือว่าสกินหลักที่จะเข้าในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้คือสกินระดับ Ultra Edition ที่มีชื่อว่าสกิน elderflame นะครับ เป็นทีมเกี่ยวกับมังกรสุดเท่อะเหมือนมังกรพ่นไฟอันยั่วยวนให้เงินในกระเป๋าของคุณแบบพร้อมจะทะลุออกมา พร้อมให้กระเป๋าเงินแบนตลอดเวลาเนาะ โอเคนะครับ เท่าที่เราได้ดู teaser มาเบื้องต้นและดูเหมือนว่าจะสมราคาจริงๆเลยกับ สกิน elderflame เนาะอยู่ในระดับ Ultra Edition เนี่ย จากที่ได้ดู teaser พร้อมกันทุกคนเมื่อกี้นะ มันเป็นปืนลายมังกรที่แบบมันดูสมจริงแล้วก็มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอนิเมะในการประกอบฉากแต่เราต้องทราบก่อนว่าอนิเมะพวกนี้จะเคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อเราซื้อปืนซื้อสกินนี้มาแล้วเราอัพเลเวลมันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปแนะนำอีกครั้งเนาะแต่ว่า เรามาแนะนำกันก่อนเลยดีกว่าว่าสกินพวกนี้เราขายยังไงเนาะทางอ่า Valorant เขาได้นำสกินพวกนี้มาใส่ในอาวุธสามชอาวุธทั้งหมดอ่าห้าชนิดเนาะชนิดแรกจะเป็น มีดนะครับ มีดธรรมดาเลย มีดมีดอันนี้เนาะ ชนิดที่สองจะเป็นปืน Vandal หรือว่าเราเรียกความสกินว่า elderflame vandal นะครับ มันสวยไหมมันสวยนะผมว่า แต่ในเกมมันอาจจะแบบดูบัดบังสายตาไปหน่อยนะ มันหัวมันใหญ่มาก แต่ไอตัวนี้หัวใหญ่กว่าดูดิ แม่งมังกรตัวตลกอย่างฮา ตัวนี้จะเป็น elderflame Just นะครับ ซึ่งบางคนในเกมอาจจะเรียกว่า Jusky หรือว่า Justdy อะไรสักอย่างอ่ะ ผมได้ยินมันพูดอ่ะ แต่ว่าผมขอเรียกว่า Just ก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าพูดถูกพูดผิด แต่ว่าขออภัยไว้ด้วยนะ ถ้าข้อมูลไหนมันผิดพลาดนะ เพราะว่าเราก็สืบค้นหามาสดๆร้อนๆเลย รู้ปุ๊บบอกปั๊บ ต่อไปจะเป็น elderflame Operator นะครับ ไอ้ปืนที่เราเรียกได้ว่าแรงที่สุดในเกมนัดเดียวตายนั่นเอง ไม่ว่าจะ ยิงที่จุดไหนยกเว้นยิงที่พื้นนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นสกินปืนสุดท้ายนะคือ Elderflame Frenzy หรือว่าไอ้ปืนกระบอกสีดำๆที่มันคล้ายๆปืนแบบ อ่า full automatic ของไอ้ปืนพกนั่นเองเนาะมันยิงได้เร็วที่สุดแล้วในระดับปืนพกแต่ว่ามันอาจจะยิงยากหน่อยนะแนะนำให้ยิงหัวก็แล้วกันปืนนี้ เราจะมาแนะนำอาวุธชิ้นแรกเลยนะครับ ก็คือ มีดหรือว่า elderflame melee หรือว่า melee เนี่ยมันเขียนอยู่ข้างบนนะครับ melee ที่แปลว่ามีดหรือว่าอาวุธระยะประชิดนั่นเอง ตัวนี้จะมีราคาในราคาในการซื้ออยู่ในเกมก็คือ สี่ร้อย บาท เพราะว่าทุกคน เอาเหอะ เอาง่ายๆเลย เราเกิดมาแม่งเราก็ได้ไอตัวมีด melee นี้อยู่แล้วแหละ ไอ มีดนี้ เอ้าผมพูดผิด มีดเนี่ยมันไม่มีการซื้อนะ พอเข้าในเกมปุ๊บเราได้มาทันทีเลย แล้วก็พอเราซื้อสกิน elderflame ไอตัวเนี้ยพื้นฐานมันมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ก็คือมีเหมือนเล็บมังกรแค่นั้นเอง แต่พอเราอัพสกินมันเมื่อไหร่เห็นไหม พออัพปุ๊บสกินมีดจะกลายเป็นไฟ โดยที่ไฟเนี่ยมันจะลุกโชนทั้งเกมเลยเนาะโอเคนะทุกคน มีดนี้จะอยู่ในราคาประมาณพันหรือว่า สองพัน บาท โดยที่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะ ถ้าเราซื้อทั้งชุดมันจะถูกกว่าอย่างแน่นอน ทั้งชุดเนี่ยในราคาโดยรวมก็จะถ้าเราซื้อแยกนะครับ ซื้อแยกราคาโดยรวมประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คูปองในเกม แต่ว่าถ้าเงินสดก็ หลายพันบาทอ่ะผมว่า ห้าหกพัน แหละอย่างต่ำอ่ะ แนะนำให้ซื้อทั้งชุดโดยรวมอย่าไปซื้อแยกนะครับ มันจะถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย หรือว่า สามพัน บาทไทยนะ แล้วก็เป็น ปืนอาวุธชิ้นที่สองก็คือเป็น Vandal นะครับ Vandal นี้ราคาซื้อ ในเกมก็จะอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาท เมื่อเราคลิกขวาเนี่ยมันจะลดแรงดีดเล็กน้อยก็คือเมื่อเรากดเล็งเนาะมันจะลดแรงดีด แต่ว่าเราอาจจะยิงยากหน่อยเพราะว่ามันมี delay ระหว่างระหว่างช่วงที่เรากดเล็งนะ ซึ่งเราจะสร้างความเสียหายในระยะที่ ศูนย์ถึงห้าสิบ เมตร ถ้าเรายิงขาศัตรูมันจะทำ สามสิบสาม damage ถ้ายิงตัวจะทำ สามสิบเก้า damage ถ้ายิงหัวจะทำ หนึ่งร้อยห้าสิบหก damage ก็คือพูดง่ายๆ ต่อต่อให้ศัตรูซื้อเกราะราคา หนึ่งพัน บาท เราก็จะยิงหัวนัดเดียวตายนั่นเอง ในจำนวนกระสุนในหนึ่งแม็กเท่ากับ ยี่สิบห้า กระสุนนะครับ อัตรายิงทะลุประมาณปานกลางอ่ะ ก็คือยิงทะลุได้ดีไหมก็ดีในระยะในระดับหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาดูเลเวลหนึ่งเลย เลเวลหนึ่งสดๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เหมือน อาร์ โอ วี เด๊ะๆ <laughs> พอมาดูเลเวลสองนะครับ มันเหมือนตอนยิงมันจะมีไฟหรือว่าไฟอยู่ที่ลำตัวของกระบอกมังกรเนาะ เห็นไหมดูใหม่เลย <coughs> เห็นไหมมีไฟอยู่ที่ลำตัวด้วย ลูกโชนจริงๆ ไฟร่านะนะ หยอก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  อันที่สามจะมีแอนิเมชันขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมมีมังกรเหมือนแบบมังกรคาบ magazine มาใส่เองเนาะ พออันที่สี่อืมมังกรเคลื่อนไหวเหมือนนอนเลย น่ารักจังน้องดูตะมุตะมิยังไงไม่รู้ พออันที่ห้านะครับเลเวลห้ากับเลเวลหกจะเป็น skin นะ พอกดไปเห็นไหมมันจะเปลี่ยนจากสีธรรมดาคือสีดำน้ำตาลจะเป็นสีแดง พออัพเป็นเลเวลหกจะเป็นน้ำเงินนะครับ ต่อไปปืนต่อไปจะเป็น Elderflame Just ตัวนี้จะมีราคาในการซื้อกันอยู่ในเกมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ปืนนี้ระยะความเสียหายจะอยู่ในระยะ สาม ระยะนะ ระยะแรกก็คือ ศูนย์ถึงสิบ เมตร ถ้าเรายิงขาก็จะได้รับศัตรูเนี่ยได้รับ damage สิบสี่ damage ยิงตัวก็คือ สิบเจ็ด damage ยิงหัวจะเป็น สามสิบสี่ damage นะครับ ส่วนระยะที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมตร ขาจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด damage ตัว สิบสาม damage และหัว ยี่สิบหก damage และยิ่งระยะห่างไปนะครับ เป็น สิบหกถึงห้าสิบ เมตร ขาจะอยู่ที่ เก้า damage ตัว สิบ damage หัว ยี่สิบ damage ก็คือพูดง่ายๆ ยิ่งระยะใกล้ปืนนี้จะยิ่งแรงนะครับ อย่าอยู่ไกลเนาะ เพราะว่าเป้ามันบานมากเลยทุกคน ต่อไปนะครับ จะเป็นจำนวนกระสุนต่อหนึ่ง magazine ก็คือ เจ็ด นัดนั่นเอง ระยะในการทะลุก็เหมือนเดิมครับ คล้ายๆ Vandal เลยก็คือระยะปานกลางจะทะลุได้ ไม่ค่อยดีมากเนาะ ปืนนี้มันไม่เหมือนโอดินที่มันยิงได้ทะลุแบบทะลุทะลวงอย่างดีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเลเวลหนึ่งจะได้อะไรมาบ้าง เหมือนเดิมครับ สดสดร้อนร้อนๆไม่ได้อะไรเลย กูซื้อเกือบตาย สุดท้ายกูจะต้องมาเติมทีละสิบ สิบ สิบ เพื่ออัพอีก อันเนี้ย เราจะต้องมาใช้เหมือนใช้เงินเติมด้วยนะครับในการอัพเลเวล เลเวลสองนะครับจะชื่อว่า วี เอฟ เอ็กซ์ นั่นเอง มันจะเหมือนตัว Vandal เลยก็คือมีไฟหรือว่า skin ไฟร่านอยู่ในตัวของมันเองเนาะ พอเป็นเลเวลสามจะเป็นแอนิเมชันในการเคลื่อนไหว เห็นไหมปั๊บ มันก็คล้ายๆกันทุกตัวแหละมั้งผมว่า พอเลเวลสิบปุ๊บ finisher ก็คือเลเวลสุดท้ายของแอนิเมชันนั่นเองนะครับ เห็นไหม มันเหมือนมันอู้ มันพ่นไฟออกมาด้วยเวลายิงศัตรูตายนะ โอเค พอเลเวลห้าปุ๊บ ก็เหมือนเดิมครับ skin สีแดง เลเวลหกก็เหมือนเดิมครับ skin สีน้ำเงินไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตัวนี้จะอยู่ราคาประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือว่าถ้าซื้อเป็นเงินแยกก็คือประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นิดๆบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทในการเติมเข้าไปในเกมประมาณนั้นแหละครับ ปืนต่อไปจะเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกม หรือว่า skin ล่าสุดที่เป็นมังกรอย่างสวยงามที่สุดสำหรับผมผมชอบปืนนี้ที่สุดนะ แต่ผมไม่ซื้อเพราะว่ามันแพง <laughs> ตัวนี้จะเป็น Elderflame Operator นะครับ ตัวนี้จะมีราคาที่แพงที่สุดในเกมนี้แหละ ราคาในการซื้อขายอยู่ในเกมก็คือ สี่พันห้าร้อย นะครับ เมื่อเราคลิกขวาเนี่ยมันจะซูมได้สองระยะ ระยะที่สองจะซูมได้ลึกมาก แต่ว่ามันพูดง่ายถ้าคนที่เคยเล่น พี บี มาก็คือ สไน L ไอตัวที่ยิงสองซูมได้อะเนาะ ตัวนี้ซูมที่สองจะลดแรงดีดลงเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ซูมได้ไกลขึ้น แต่ว่าผมถนัดซูมแรกมากกว่า ระยะในการสร้างความเสียหายจะอยู่ที่ศูนย์ถึงห้าสิบเมตรนะครับ ถ้าเรายิงเข้าขา มันจะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด damage เนาะ ยิงเข้าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ damage ถ้าเข้าหัวแน่นอนครับ สองร้อยห้าสิบห้า damage ตายแน่นอน ไม่ว่าเข้าหัวยังไงก็ตาม ถ้าเข้าขาก็คือเหมือนพูดง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนซื้อเกราะเกราะหนึ่งอ่ะ ก็คือเกราะที่แบบมันมีบวกเกราะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะตายนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อเกราะในราคา หนึ่งพัน น่ะ มันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ตายเนาะ เพราะว่ามันตั้ง damage ที่ขาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด damage แค่นั้นเอง ต่อไปนะครับ จำนวนกระสุนใน magazine มีทั้งหมด ห้า นัดนะ โอเคเนาะ ก็คือพูดง่ายๆมีรวมกระสุนทั้งหมดน่าจะประมาณ สิบห้า นัดนั่นแหละ กระสุนไม่เยอะแต่นัดเดียวตายถ้ายิงแม่น ตัวนี้จะมีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงมาก ก็คือยิงทะลุกล่องอะไรหมดแน่นอน ถ้าเรายิงโดนอะเนาะ คือมันเป็นไปได้ได้ได้ยากมากอะที่เราจะยิงโอเปอเรเตอร์ทะลุโดนอะเพราะเราไม่รู้ไงฝ่ายศัตรูอยู่ไหน ยกเว้นเราเล่นไอตัวโซวะหรือว่าตัวให้เพื่อนเล่นโซวะ เดี๋ยวผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ โซวะในการเปิด map ของ Haven ก็ไปดูกันได้เดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัวไอมุมขวาบนไว้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละเลเวลมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเลเวลหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมพอเลเวลสอง วี เอฟ เค ยิงปุ๊บ แน่นอนครับ มีไฟร่านภายในตัว ยิงเหมือนยิงไฟออกไปอ่ะ พอเลเวลสามปุ๊บ แน่นอนเป็นแอนิเมชันเริ่มต้นนั่นเอง ก็เหมือนมังกรพ่นไฟแล้วก็มากัดตัว magazine มาสวมใส่เอง ส่วนเลเวลสี่เลเวลสี่ปั้ง มีอะไรเปลี่ยนแปลงวะ เลเวลสี่เหมือนจะไม่มีอ๋อ พอยิงเพื่อนตายก็คือมีมังกรมาพ่นไฟเหมือนเดิมครับ เหมือนเลเวลตัวอื่นๆ พอเลเวลห้าปุ๊บ จะเปลี่ยน skin ของ จะเปลี่ยน skin ปืนเนาะ จาก skin สีธรรมดาเป็นสีแดง เลเวลหกเหมือนเดิมครับ เปลี่ยน skin นะครับ เลเวลเจ็ดจะเป็น skin เฉพาะก็คือสีดำ จะเป็นกับปืนกระบอกอื่นจะไม่มีสีดำแบบนี้นะ ถ้าที่ผมดูนะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คูปองก็คือเติมเงินไปประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าแพงอยู่เนาะ ซื้อรวมดีกว่า มาต่อไปจะเป็นปืนสุดท้ายแล้วในเกมนี้ที่จะเข้าใน ที่สกิน Elderflame จะเข้านะครับ จะเป็นปืนที่มีชื่อว่า Frenzy นั่นเอง ตัวนี้จะมีการซื้อขายในเกม ในราคา สี่ร้อย คูปองนั่นเองในเกม เป็นรูปแบบการยิงแบบ Full Automatic ก็คือการยิงรัวได้นั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดทีละนัด สามารถกดค้างได้หรือว่ากดแช่ไว้ได้ แต่มันสะบัดเนาะปืนนี้ ระยะในการสร้างความเสียหายก็คือ ศูนย์ถึงยี่สิบ เมตร ที่ขา ยี่สิบสอง damage ที่หัว เจ็ดสิบแปด damage ที่ตัว ยี่สิบหก damage ในระยะความเสียหาย ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ เมตร โดยที่เราห่างกับศัตรูนะ ขา สิบเจ็ด damage ที่ตัว ยี่สิบเอ็ด damage ที่หัว หกสิบเก้า damage ไม่ว่ายิงที่จุดไหนนัดเดียวจะยังไม่ตายนะครับ แต่ที่หัวจะแรงที่สุดของทุกปืนเลยนะ แล้วก็จำนวนกระสุนในต่อหนึ่ง magazine ก็คือ สิบสาม กระสุน ไอตัวนี้ไม่ต้องถามนะ อัตราการทะลุทะลวงต่ำแน่นอนครับ เพราะมันเป็นปืนพกหรือว่าปืนสำรอง มาดูเลเวลหนึ่งของการซื้อขายเลย ปกติครับ พอเลเวลสองปุ๊บ เหมือนเดิมครับ มีไฟร่านยิงกระสุนไฟเหมือนมังกรพ่นไฟ พอเลเวลสามมีแอนิเมชัน โอเค มังกรกินนะครับ พอเลเวลสี่เหมือนเดิมครับ พอเรายิงศัตรูตาย มันจะมีเหมือนมังกรพ่นไฟลงมา สวยสำหรับผมสวยอยู่วันยังค่ำถ้ามีถ้ามีเงินเนาะ <laughs> ต่อไปเลเวลห้าเปลี่ยน skin เหมือนเดิมครับ เป็นสีแดง เลเวลหกเปลี่ยน skin เหมือนเดิมครับ เป็นสีน้ำเงิน อ่ะ เมื่อกี้ผมพูดว่าตัวโอเปอเรเตอร์มี skin skin เดียวนะสีดำ แต่ไม่ใช่แค่โอเปอเรเตอร์ละ จะเป็นแฟนซี่ด้วยนะ เป็นสีดำเหมือนกัน ผมถือว่าสวยนะครับ แต่ต่อมานะครับ เก้าพันเก้าร้อย คูปองในการซื้อการซื้อในร้านค้าเนาะ มันไม่ได้แค่ skin ปืนอย่างเดียว มันได้พวกตัวนี้สเปรย์ elderflame ต่อไปจะเป็น เป็นเหมือนคู่หัวที่ติดอยู่ข้างๆอ่ะ เป็นเหมือน เล็บปะ เล็บที่แบบจับดวงตาของไอ้ตัวนี้ไว้อ่ะเนาะ ต่อไปจะเป็น อ๋อ จะเหมือนการ์ดอ่ะ การ์ดที่อยู่ที่ตัวละครเราแบบเนี้ย เห็นไหม มันจะเป็นการ์ดอยู่ตรงนี้เลยครับ แบบเข้ามาแป๊บ โอเคเนาะ ถ้าที่ผมดูก็มีประมาณนี้นะครับ มีไม่เยอะมีน้อยก็แล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครอยากจะซื้อก็เข้ามาซื้อกันได้นะครับ skin นี้มีคร่าวๆเพียงแค่นี้เนาะ ถ้าถามว่าสมราคาไหม ผมว่ามันก็ไม่แพงนะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณ แต่สำหรับผมมันก็สูงไปหน่อยเนาะ ไม่สามารถซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูได้ แต่ถ้าใครอยากดูจริงๆ ผมขอแค่กดไลค์ผมให้ถึงหนึ่งร้อยและแชร์ให้ผมแล้วก็ Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้เข้ามาดูในการอธิบายของผมนะครับ เพราะว่ายิ่งมีคน sub มีคนกดไลค์เยอะๆ มันเหมือนมีกำลังใจในการทำคลิปต่อเนาะ แบบเราไม่น้อยใจอะ แบบคนดูไม่ดูเฉยๆอะครับ เนาะ โอเคเนาะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลหรือว่าคำพูดคำจาอะไรที่มันผิดพลาด หรือว่ามีอะไรล่วงเกิน หรือว่าอาจจะมีคำที่แบบดูเหมือนบูลลี่อะไรไปก็ขออภัยไว้ณจุดนี้ด้วยเนาะ ก็ วันนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ที่สำคัญ คอมเมนต์ไว้อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ วันนี้ก็ขอจากกันไปก่อนในรูปลักษณ์ของปืนสกิน Elderflame ของ Vandal นะครับ อย่างสวยเลยทุกคนดู อันเน็ตอย่าช้าดิ ปั๊บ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 ปะเดดับปั๊บปะ โอ้อย่างสวยเลย มังกรพังงาด